ได้ชวนอาจารย์เข้ามาที่แปลงนี้ครับ
ครับ
อ่ามาแนะนำ
แกเป็นเป็น
แนวทาง
เอฟ ซี เกษตรเปิดใจใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อยากจะทำแนวทาง
ใช่ครับ
แบบเกษตรเปิดใจ
ใช่ครับใช่
นะครับ เรื่องการทำทุเรียนเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ
นะครับ ไม่ใช่เรื่องยาก คุยให้เห็นภาพ
ใช่ครับ
ทำให้เห็นผล
ครับ
นี่คือแนวทางของเกษตรเปิดใจ
ใช่ครับ
อ่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
โหเป็นคนอย่างนี้ครับคนละเรื่องเลย <laughs> ใช่คนละเรื่อง
อ่า คนละเรื่องเลย ผมก็พยายามเน้นย้ำเสมอว่ามันเป็น energy มันเป็นพลังงานของพืชที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
เดี๋ยวผมจะบอกความลับให้ โซนนี้เป็นแบบนี้ ต้นนี้เห็นไหมฮะ เมื่อก่อนแห้งแบบแทบจะไม่มีใบเลย อันนี้ก็เป็นใบชุดเก่ามีมีน้อยนิดนะครับ เนี่ยใบชุดเก่านะครับ มีแค่นี้ พยายามอยู่นะครับ พยายาม <laughs> พยายามจะอยู่ให้ได้นะใบชุดใหม่ออกมา โอเคนะครับ ก็ได้ใบค่อนข้างดีตรงตามสเปคสายพันธุ์ของหมอนละนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี เกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสดีนะครับ ติดตามพี่เจนะครับ มาดูสวน เดี๋ยวให้พี่เจเนี่ยนะฮะได้คุยเล่าเรื่องราวของแปลงแปลงนี้ว่ามาจากไหน
ครับ ครับ
รู้จักกันยังไงนะครับ ที่มาที่ไปอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ครับ
ก็แปลงนี้เป็นแปลงของพี่เมย์นะครับซึ่งอยู่ที่เขาใบสีนะฮะแปลงนี้ก็พอดีพี่เมย์เขาติดต่อมานะครับก็เห็นผมอ่าติดตามอาจารย์สั้น
ครับ
ไปในหลายๆแปลงนะครับก็ก็เลยติดต่อเข้ามานะครับว่าอยากให้อ่าพาอาจารย์เข้ามาดูสวนที่นี่หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ อืม
ก็เลยได้ชวนอาจารย์เข้ามาที่แปลงนี้ครับ
ครับ
อ่ามาแนะนำ
แกเป็นเป็น
แนวทาง
เอฟ ซี เกษตรเปิดใจใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อยากจะทำแนวทาง
ใช่ครับ
แบบเกษตรเปิดใจ
ใช่ครับใช่
นะครับ ถ้าทีนี้อยากจะอยากจะถามนะครับว่าสภาพก่อนก่อนหน้านั้นตอนตอนตอนพี่เจเข้ามานะซึ่งซึ่งผมเองเนี่ยเข้ามาทีหลัง
ครับ ครับ
นะครับอยากจะให้พี่เจเล่าเล่าเรื่องราวว่าอ่ะอย่างแปลงที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับใบสวยใบโอเคแล้วตอนนี้ผมถือว่าถ้าคะแนนเต็มสิบให้สิบ
ครับ
ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงนะครับเล่าให้พี่น้องเกษตรเปิดใจฟัง
ก่อนหน้านี้ก็คือสภาพต้นจะไม่ค่อยสมบูรณ์ครับแล้วก็ใบเนี่ยจะเรียวเล็ก
อืม อ่า
ใบจะเล็กครับ
ครับ
ก็ได้แนวทางของอาจารย์สั้นด้วยครับเข้ามาปรับปรุงตรงนี้ก็ตามที่เห็นครับจากสภาพแล้วก็อ่าในในส่วนต่างๆเนี่ยก็จะได้อาจารย์อาจารย์สั้นคอยเป็นที่ปรึกษาให้
อืม ครับ อืม
ครับ
ครับทั้งในเรื่องของการจัดการตำแหน่งกิ่ง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
เรื่องเรื่องของกิ่งเรื่องของอ่าการตัดแต่งกิ่งการทำใบ
ครับ ทำใบ
ครับผมการใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยทุกอย่างครับ
การปรับปรุงดิน
ครับการปรับปรุงดินด้วย
ครับ อันดับแรกเลย
ครับ
นะพี่เจมองเรื่องทางดินเป็นหลัก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับที่ที่เราได้คุยกัน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแต่ภาพที่ได้มาเห็นเนี่ยผมผมมาเห็นที่หลังนะพี่เจได้ดำเนินการไปก่อน
ครับ ครับ
ทางดินเนี่ยพี่เจให้ ให้อ่าแปลงพี่เมย์
ครับ
ใช่ไหมพี่เมย์
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะคุยถึงเรื่องเรื่องเนี้ย ไม่ใช่ว่าพี่เจเข้ามาแล้วทำได้เลย
ครับ
มันต้องมีคน ที่ประสานงานต่อจากพี่เจ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นผู้จัดการ
ใช่
ครับ
ก็อ๋อก็จะเป็นพี่ออครับ
อ่า ครับ
คือพี่ออจะเป็นผู้จัดการในแปลงนี้ครับก็ซึ่งจริงๆพี่ออจะไม่ไม่ก็คือเหมือนมือใหม่เหมือนกัน
อ่า ครับ
ครับแล้วก็จะแนะนำคือเหมือนเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็เริ่มกันเรียนรู้ไปด้วยกันก็จะแนะนำพี่ออ
อ่า ครับ
ก็ คือผมมองว่าศักยภาพอ่ะคือทำออกมาได้แนะนำพอเราแนะนำเขาไปแล้วเขาสามารถสั่งงานได้
อืม
ให้คนงานที่ที่ที่แปลงอะครับทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ถือว่าเก่งนะ
ครับเก่งครับเก่ง
ถือว่าเก่ง
เก่ง
หนึ่ง เข้ามาปุ๊บคุยกับผู้จัดการก่อน
ครับคุยกับผู้จัดการก่อนครับ
นะฮะ ผู้จัดการต้องต้องเข้าใจแนวทาง
ใช่ใช่ครับต้องเข้าใจนะ
พอเข้าใจแนวทางเสร็จปุ๊บพี่เจเริ่มทางดิน
ครับ
ทางดินอันดับแรก
ทางดินก็คือจากที่ติดตามคลิปอาจารย์สั้นด้วยนะครับคือพี่เมย์เขาก็จะติดตามคลิปอาจารย์สั้นแล้วก็
ครับ ครับ
อ่าปรึกษากัน
ครับ
ทางดินก็คือจะใช้ยิปซัมครับ
ยิปซัมตาพระอาทิตย์
ก็มียิปซัมใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ลงยูเรียตามที่อาจารย์แนะนำ
อ่าเพิ่มไนโตรเจน
ใช่เพิ่มไนโตรเจนครับ
ครับ ส่วนทางใบ
ส่วนทางใบก็จะเป็นพวกจุลธาตุอาหารพืช
อ่า
นะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือผมจะเน้นย้ำตลอดก็คือซูเปอร์โนวาครับ
ซูเปอร์โนวา
ใช่ครับ
คือแน่นอนว่าจุลธาตุอาหารพืชเนี่ยโดยแนวทางของเราเนี่ยเราเราขาดไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ส่วนตัวซูเปอร์โนวา
ครับ
นะครับผมก็พยายามเน้นย้ำเสมอว่ามันเป็น energy มันเป็นพลังงานของพืชที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วในส่วนเนี้ยที่เข้ามา
ใช่ ครับ ครับ
พี่เจพิจารณาในเรื่องของใบเนี่ยนะครับ พิจารณาในเรื่องของขนาดใบ
ครับ
สเปคใบ แล้วอาการที่โชว์ก่อนใช่ไหมถึงจะตัดสินใจใช้ทางใบอะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่
นะถูกต้องแล้วนะฮะพี่เจเข้ามานะคือวิเคราะห์ก่อน
ครับ
วิเคราะห์เสร็จคุยกับ
อ่าผู้จัดการครับใช่
ผู้จัดการก่อนนะฮะ
คือแนวทางเราจะคุยแนวทางว่าทำยังไงแล้วก็จะให้ทางพี่เขา
ครับ
อ่า list เป็นว่าวันนี้ทำอะไรบ้างยังไงบ้างครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
อันเนี้ยนะครับ เข้าเข้าขั้นสไตล์เหมือนทำเองเลยนะ
ครับใช่ครับผมใช่เพราะว่าผมผมก็จริงๆเราเองก็ทำสวนด้วย
เหมือนทำเอง <laughs> อ่าอ่า
เราก็จะใช้แนวทางที่เราทำอ่ะ
อ่า
ก็เป็นแนวทางที่ผมได้จากอาจารย์สั้นนี่แหละครับก็มาทำสวนใช่ครับมาบอกต่อใช่ครับ
ครับ มาบอกต่อ อ่าเพราะฉะนั้น ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเหมือนเหมือนทำในสวนของพี่เจเลย
ครับ
เหมือนทำเองทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพอทำเองนะผมชอบตรงนี้ก็คือพี่เจสามารถถ่ายทอดไปถึงพี่พี่ออได้
ครับ
แล้วพี่ออก็เข้าใจ
ครับ
อ่าเข้าใจแล้ว มาถ่ายทอดให้ลูกน้องได้
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าสุดยอดมาก
สุดยอดครับ
นะฮะแล้วภาพที่โชว์ประจักษ์แก่สายตาคือ ไม่ธรรมดานะครับไม่ได้เก๊ใบดีมากอันนี้คือใบชุดแรกนะครับที่ได้มานะฮะอ่ะ
ได้ จริง ครับ
เดี๋ยวพาเดินไปดูฮะ อันนี้เป็นใบชุดแรกพี่เจ
ครับ
นะฮะแต่เรามองแลดูว่าสียังยังไม่เข้าเข้มนะฮะ
ครับยังไม่เข้าเข้มครับ
รอสักพักหนึ่งนะครับไม่เกินยี่สิบวันนะครับสีพวกนี้ผ่านในช่วงใบเพฉลาดเข้าใบใบแก่มันก็จะเข้มตันไปเองนะครับ อ่ะมาดูต้นที่ พี่เจได้ให้ทางทางทีมงานนะครับ ลงยูเรีย
ครับ
สเปรย์ทางใบถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อ่าสเปรย์ทางใบจุลธาตุอาหารพืช
ครับจุลธาตุอาหารพืชแล้วก็ซูเปอร์โนวาครับ
ใช่ไหมฮะ อ่า ซูเปอร์โนวานะครับ
ใช่ครับ
ผลออกมาเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้พอจะมีร่องรอยหลักฐานไหมว่าใบชุดก่อนเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เทียบกับใบชุดใหม่
มีครับมีครับอาจารย์
นะครับ อ่ะลอง ลองลองลองชี้ให้ดู
จาก
อ่ะผมผมชี้อย่างเงี้ยแล้วกันนะ
นี่ครับอ่ะยกตัวอย่างตรงนี้ก็ได้ครับ
อ่ะชี้ ชี้ให้เห็นเป็นเป็นภาพประจักษ์อ่ะเดี๋ยวพี่เจจับตรงนี้นิดนึง
นี่ครับ
เห็นไหมฮะ
นี่ครับ
นะฮะใบ ใบชุดเก่านะครับเท่านิ้วมือเท่านิ้วมือนะครับแล้วก็ใบชุดใหม่ออกมานะครับ
โอ้ต่างกันเยอะเลย
ต่างกันเยอะมากนะฮะ
อันนี้เล็กล่อนเลย
อ่าใบชุดเก่านะครับใบชุดเก่าใบชุดใหม่ออกมานะครับ
ครับ
ถือว่าถือว่าชัดเจน แนวทางของเกษตรเปิดใจแนวทางของพี่เจได้รับการถ่ายทอดนะฮะมาถึงผู้จัดการมาถึงพี่ออมาถึงพี่เมย์
ครับ
นะครับว่าเรื่องการทำทุเรียนเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ
นะครับไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ
คุยให้เห็นภาพ
ใช่ครับ
ทำให้เห็นผล
ครับ
นี่คือแนวทางของเกษตรเปิดใจ
ใช่ครับ
อ่า เปิดใจไง
ครับ อันดับแรกต้องเปิดใจเราต้องเปิดใจก่อนใช่ครับ
<laughs> ต้องเปิดใจก่อน ใช่
พาไปดูมีเรื่องแมลงบ้างไหมครับ
แมลงมีนะ
พี่เจแก้ยังไงบ้างครับ
มีหนอนแล้วก็แมลงครับก็
ครับ
ก็จะให้ใช้ที่ให้ใช้หลักๆเลยถ้าเป็นเพี้ยจักจั่นเนี่ยก็
อืม
จริงๆก็ต้องบอกเป็นแนวทางของอาจารย์นะ
อ่า
คือตัวเก่งเลยก็อ่าอะซีทา
อาจารย์เดิน
อะซีทามิพิดกับโอเมโทเอต ครับอันเนี้ยเราจะได้ใช่พระเอกได้เรื่องเพี้ยจักจั่นละแล้วก็ในส่วนของหนอนนะครับก็จะเป็นอีมา
อ่า ถือว่าเป็นพระเอก อ่า อืม
อีมาแมกตินลูเฟนูรอนก็คืออาจจะคุม
คุมไข่ไปด้วย
คุมไข่ไปด้วยใช่ครับ
อ่า แค่
แค่นี้
สามสี่ตัวที่ว่ามา
ครับใช่ครับ
ถือถือว่าจบละ
ใช่ครับ
นะถือว่าจบละ
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่จะให้จบแบบสวยงามได้นะ
ครับ
ก็คือการสั่งงานของผู้จัดการ
ใช่ครับ
ก็คือการติดตามงานของผู้จัดการนะครับการพ่นยาตามรอบตามกรอบเนี่ยมันพ่นได้กันทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าการใส่ใจหรือความละเอียดเนี่ยหรือว่าความเข้าใจในการพ่นหลักการที่พ่นเนี่ยเป็นยังไง
ครับ ใช่ครับ
ผู้จัดการต้องเข้าใจ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้าใจเสร็จเรียบร้อยเรื่องทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องง่ายถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ step แรกเราเราผ่านแล้วนะ
ผ่านแล้วใช่ครับ
ผ่านแล้วนะครับทุกอย่าง perfect รอเข้า step ที่สองก็คือการทำใบชุดที่สอง
ครับ
นะครับ การทำใบชุดที่สองนี่ก็รออยู่ละแขนงก็รอเก็บถูกไหมฮะ
ใช่ครับ รอเก็บครับ
อ่า
วันนี้คะแนนก็มาเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้แขนงมันก็มาพร้อมกับใบชุดแรก
ที่ไหนก็ เริ่มมา ครับ
นะมามาพร้อมกัน
ครับ
กิ่งต่ำๆโอ้ยกิ่งใหญ่มากเลยพี่เจพี่เจเป็นคนตัดอ่ะ
ครับอ่าอันนี้ ไม่ครับให้เอ่อน้องๆที่เป็นทีมงาน
อ่าน้องๆ อ่า
ครับ
กิ่งใหญ่ขนาดนี้ไม่เสียดายนะครับ
ไม่ครับ เพราะว่าหนึ่งเลยกิ่งล่างเนี่ยครับ
กิ่งล่างต่ำ
กิ่งล่างต่ำครับ
อ่าต่ำหย่อน นอนราบ
ใช่ครับ ปัญหาหลักๆเลยเวลา อันนี้อันนี้บอกเพราะว่าประสบการณ์ในปีที่ผ่านมาเราเจอ
อ่า
กิ่งต่ำๆเวลาลูกออกต่ำๆครับ
อ่า โดนหัวน้ำ
ใช่โดนหัวน้ำด้วยอะไรด้วยความชื้นระอุใช่ครับ
ความชื้นระอุขึ้นมา มีโอกาสเป็นท็อปหนาม
ท็อปหนาม
อ่าแต่โดยธรรมดาข้างล่างก็ไม่ค่อยจะติดอยู่แล้ว
ใช่ ครับใช่ครับ
ตัดออกดีกว่าให้อากาศโปร่งแล้วเราทำงานง่าย
ครับ ใช่ครับ
ลมโกรกได้โรคจะไม่ค่อยมี
ใช่ครับ
อ่า
ใช่
เดี๋ยวพาดูต้นอื่นๆก็ได้ครับ
ไป
เดี๋ยวจะหาว่าสวนไม่
ได้ครับ
สวนอยู่สองต้น
เออ
<laughs> อ่ะพี่ออยืนด้านหลังก็ได้ครับ
เกลียดไหมคะเกลียดได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
ได้ครับได้ครับ
อืมเราก็ชิวๆอยู่แล้ว
ครับ
นะไม่ได้ อะไรมากมายเพราะเราทำงานในสวนนะครับอ่ะพอมาถึง
ใช่
จุดนี้นะครับ สิ่งที่ แนวทางของเกษตรเปิดใจได้
ครับ
ได้จับมาเป็นแนวทางการปฏิบัติอย่างอย่างจริงจังนะครับ
ครับ
แปลงออกมาแบบนี้โชว์แบบนี้
ครับ
พี่เจมีจุดที่ หนักใจอะไรไหมในสวนนี้ เอางี้ละกัน
จุดตรงนี้อะครับ
ครับ
อ่าถ้าเป็นหลักๆเลย ไม่มีครับ ในตอนนี้ไม่มี
ไม่มีจุดกังวล
ใช่ไม่มีจุดกังวลแต่แต่ก็จะมีในส่วนของอ่าเรื่องเรื่องโรคที่เป็นมาก่อนอยู่แล้ว
โอเค อ่า
เราก็ตามเก็บตามรักษา
โอเค
ก็ก็สั่งอ่าน้องๆให้ดูแลช่วยดูอะไรครับ
อ่า ครับ
ประมาณนี้ครับ
แล้วก็ผู้จัดการ
ครับ
นะพี่อเองเนี่ยก็ได้มีประสบการณ์ที่เราได้แนะนำได้พี่เจได้แนะนำว่าทำโรคแบบนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ฝังเข็มแบบนี้นะนะครับก็ดูแลให้ทันท่วงที
ครับ ครับ
สุดท้ายก็ไม่มีเรื่องที่จะต้องกังวลแล้วถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
หลังจากนี้ไปนะครับ จะเข้าสู่แมตช์เกมที่หนักขึ้นเรื่อยๆเรื่องการทำใบสะสมอาหาร
ใช่ ใช่ครับ
นะแล้วก็มีการคาดเดามันก็ต้องมีการวางแผน
ครับ
เหมือนเล่นบอลเลยนะ
ใช่ครับ
นะเหมือนเล่นบอลเราจะออกหัวออกก้อยใช่ไหม
วางแผนทุกอย่างใช่ใช่ครับ
ครับอันเนี้ย
เอ๊ะหัวก้อยนี่มันน่าจะ <laughs> มันแปะหรือเปล่าอาจารย์
<laughs> นี่ มันก็ประมาณนั้นแหละอ่าถ้าเราถ้าเราขยับพลาดเนี่ยมันพลาดเลยนะ
อ๋อ โอเคครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ่าแต่ถ้าเกิดเราวางแผนที่ดีเนี่ยสวนของพี่เมย์นะโดยโดย ผู้จัดการนำทีมเออนำทีมลงเล่นก็คือพี่อใช่ไหม
ใช่ครับอืมใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าส่วนกุนซือก็
ครับ
พี่เจนะครับ ผมว่า
ครับ
มีโอกาสชนะสูง
ครับ
นะ
อืมสุดยอดเลย
มีโอกาสได้เหรียญทองนะ
ครับ
คาดการไว้เท่าไหร่อ่ะ
ปีนี้ โห ปีนี้จริงๆยังไม่ได้นับต้นนะอาจารย์ว่าว่ามีกี่ต้นนะฮะแต่แปลงเนี้ยผมผมมองโดยศักยภาพแปลงนี้แล้วน่าน่าจะได้เยอะอยู่ครับ
ไม่ อ่า ครับ น่าจะน่าจะอยู่ในเกณฑ์สิบตันนะ
ใช่ผมผมตีไว้
อยู่อยู่ในประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปรวมถึงต้นใหญ่
สิบตัน ต้นใหญ่ใช่ครับ
อ่า ต้นใหญ่ต้องต้องทำใจนิดนึงพี่เจผมเดินเดินมาเสร็จปุ๊บก็วิเคราะห์ด้วยตัวเอง
ครับ
นะมันเป็น ชุดต้นเก่าที่ฐานใบไม่ค่อยดี
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องทำสามชุดใบ
ใช่ครับ
นะฮะแต่ถ้าเร่งไปปุ๊บได้สองชุดใบเนี่ย โอกาสพลาดมันสูง
ครับ
อ่ะทำต้นทำชุดใบก่อน
ครับ
ส่วนตรงนี้ก็รันไปเต็มที่เลย
ใช่ครับ
สองชุดใบ
ใช่ครับ
นะเนี่ยแนวทางแนวทางของเราก็จะประมาณนี้
ครับ
นะครับใจร้อนไม่ได้นะครับใจร้อนไปก็มีแต่เสีย
ใช่ ครับจริงๆจริงๆแปลงนี้นี่ถ้าเข้ามาถ่ายทำแต่แรกหรือไอ้นี้แต่แรกนะคือจะเห็นสภาพเลยครับว่าเออมันมันคนละเรื่องเลยจริงๆใช่เปลี่ยนไปเยอะครับ
นะครับ อืม อ่า ครับ
คือคือตอนเนี้ยเหมือนพอเราเห็นแล้วเออเฮ้ยเราใจชื้นขึ้นมาเลยว่าเออมันดีขึ้นมันดีขึ้นเยอะ
อืม ดีขึ้น
ครับ
จัดการเรื่องแมลงดีมาก
ครับดีจริงๆอันนี้อันนี้
พ่นยาดี นะครับ
ยอมรับเลยว่าคนใช่ยกนิ้วให้เลยครับ
อ่ายกยกนิ้วให้เลย อ่า อันที่สองก็คืออ่าในเรื่องของการตัดแต่ง
ครับ
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ดีครับโปร่งดี
อ่าโปร่งดีนะ
ครับ
อันที่สามเราเรายังเห็นไม่ชัด
ครับ
ในเรื่องของการจัดการเรื่องน้ำเรื่องหัวสปริงเกอร์
อืม ใช่
ตอนนี้จะมองไม่เห็นเพราะว่าเข้าฝน
ครับ
จะมองเห็นชัดเจนหลังจากที่เราทำสารไปแล้วหลังจากที่เราสะสมอาหารรอรอทำดอกอันนั้นอะระบบน้ำจะเป็นตัวชี้วัด
ครับ
ครับเพราะนั้นชั่วโมงนี้ชิวๆไปก่อนเรื่องน้ำ
ใช่ครับ
อ่ารอให้น้ำฝนดูแลไปด้วยนะเพราะฉะนั้นพอถึงตรงนั้นนะครับ
ใช่ครับ
ทีมเกษตรเปิดใจนะครับพร้อมกับพี่เจนะถือว่าเป็น
ครับ
เป็นที่ปรึกษาหลักของของพี่เมย์แล้วกันใช่ไหมนะคุยกันตลอดนะครับแล้วก็ทีม
ครับครับ ครับ ครับ
ของ
ของพี่ออครับ
พี่อนะครับเป็นโอ้ยเป็นถือว่าเป็นฟันเฟืองหลักข้างใน
ครับใช่ครับ
นะเราจะพาให้ไปถึงเส้นชัยนะครับ โดยเกษตรเปิดใจ
ครับ
ทีมงานเรา
ครับ
นะครับ มีอีกโซนหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ได้ดูก็คือโซนต้นเก่านะครับเดี๋ยวเราออกจากโซนต้นนี้ไปดูตรงโน้นกัน สภาพตรงนี้นะครับใกล้เคียงกับฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วในอนาคตเรามาเก็บภาพเพิ่มเติม
ครับ
นะครับเรามาดูการเปลี่ยนแปลงว่า แนวทางแบบนี้นะครับที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับ มันพอจะเป็นแนวทางให้คนอื่นๆได้เอาไปทำต่อได้เอาไปปฏิบัติต่อ
ใช่ครับ ดีครับใช่
ไหมนะฮะ
ครับ
อ่ะโอเคเราไปฝั่งโน้นกัน
ครับ
ครับ โอเคเรามาถึงแปลง
ครับอันนี้เป็นจะเป็นโซนแปลงต้นใหญ่ครับต้นต้นเก่าหน่อยหลายปีหน่อยครับอายุเยอะหน่อย
อืม ก่อนหน้านี้เป็นไงพี่เจเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้โหทั้งกิ่งแห้งแล้วก็
อ่ะ
คือกิ่งมันแห้งตายนะครับคือสภาพต้นเรา เราเห็นทีแรกมาก็โทรมมากครับ
อืม โซมาก
โทรมมาก
เหลืองเอางี้แล้วกัน
ครับเหลือง
วันที่ผมเข้ามากับพี่เจเนาะ
ครับ
กิ่งแห้ง
ครับ
กิ่งตาย
ครับ
ใบเหลืองใบเล็ก
ครับ
ยอดไม่ออก
ใช่ครับ
อ่ะ หลังจากที่ได้มีการแนะนำเดินตามช่องทางและแนวทาง
ครับ
ผ่านไปประมาณ กี่เดือนนะสองเดือนได้ไหม
ก็ผมเข้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบยี่สิบกรกฎาคม ประมาณเดือน
ตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนกรกฎาคมนะพี่
อ่า
ตอนนี้มิถุนาอยู่
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวอ่าก่อนก่อนมิถุนาพฤษภาพฤษภาใช่ครับประมาณวันที่ยี่สิบพฤษภา
อ่า ยี่สิบพฤษภาอ่าตอนนี้เดือนมิถุนา
ใช่ครับ ใช่ใช่
วันนี้วันที่
จำผิดจำ
ยี่สิบยี่สิบเจ็ด
ครับ ยี่สิบเจ็ดประมาณเดือนเดือนกว่า
เดือนกว่านะครับเดือนกว่ามีการเปลี่ยนแปลง
เดือนกว่าเอง
อย่างเห็นได้ชัด
โหเป็นคน อย่างนี้ครับคนละเรื่องเลย
อ่า คนละเรื่องเลย
ใช่คนละเรื่อง
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยถามพี่ออไหมว่า
ครับ
เป็นแบบไหน
ก็ ก็ก็ก็ถามครับพี่ออก็บอกว่าเปลี่ยนแปลงเป็นคนละเรื่องเหมือนกัน
อืม
เยอะเยอะมากครับ
ครับ เพราะฉะนั้น จุดเนี้ยเนี่ยเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
ครับ
อย่างต้นนี้นะครับ กิ่งแห้งใบไม่มีใบเล็กเหลืองนะครับแต่ตอนนี้นะครับออกมาได้ในโซนนี้นะในโซนนี้
ครับในโซนนี้
เดี๋ยวผมจะบอกความลับให้โซนนี้เป็นแบบนี้ต้นนี้เห็นไหมฮะ เมื่อก่อนแห้งแบบแทบจะไม่มีใบเลย
ครับ
นะครับถ้าแพนกล้องไปโดยรอบเนี่ย จะเห็นแต่กิ่งนะครับจะเห็นแต่กิ่งแต่ตอนนี้มีใบขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเป็นที่น่าชื่นใจนะครับ
ครับ
ตรงนี้จะมีการจัดการเป็นพิเศษตามที่เราได้คุยกัน
ใช่
จะไม่เหมือนแปลงโน้นนะใช่ไหม
ครับใช่ครับ
โอเคสิ่งที่เหมือนกันนะคือหนึ่งยิปซัมสองยูเรีย
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าต้องการไนโตรเจนสูง อันที่สามครับ จิบ
จิบเบอริลินครับ
gibberellic acid นะครับ
ครับ
อันที่สี่ ตัวซูเปอร์โนวา
ครับ
ครับ เห็นไหมฮะ อันที่ห้าก็คือสาหร่าย
ครับ
นะฮะอันที่หกก็คืออะมิโน
ครับ
เฮ้ยทำไมใส่เยอะจัง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันงามอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ไปถึงขั้นนั้น
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดมันไม่ถึงสิ่งที่ขาดเราต้อง boost ให้เต็ม
ใช่ครับ
นะครับลองไปทำดูนะครับในจุดที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยสวนฉันเดินไม่ได้ละ
ครับ
นะครับสวนฉันไปไม่เป็นละนะครับถ้าแนวทางทางดินยืนตามแนวทางเกษตรเปิดใจ
ครับ
ยืนตามแนวทางอย่างที่พี่เจได้แนะนำ
ครับ
พี่อนะครับผลจะออกมาผมเชื่อว่าไม่ต่างกันจะเหมือนกันดีวันดีคืนด้วยซ้ำ
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับ เมื่อกี้ถ้าผมพูดเร็วไปนะครับไปกอกลับดูนะครับว่าสวนแบบนี้ใช้อะไรบ้างทางใบ
ครับ ใช่ครับ
ย้ำได้ไหม
อ่าได้ครับ
หนึ่งจิ๊บ
หนึ่งจิ๊บ
สอง
สองซูเปอร์โนวา
ซูเปอร์โนวา
ครับ
สามสาลาย
สาหร่ายอะมิโนครับ
สี่มิโน ครับ อันที่
ผมผมให้อย่าง
อ่ะ
ยิปซัม
อ่าอันนั้นทางดินขาดไม่ได้ยิปซัมขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้อันนี้อันนี้คือยังไงขาดไม่ได้อยู่แล้วครับยิปซัมพระอาทิตย์ครับ
ครับผม ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ที่ว่ามาทั้งหมดนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นตัวสุดแล้ว
ครับ
สุดแล้วในสภาพแปลงแบบนี้ที่เราแก้ไขกันมานะครับที่เหลือขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของขึ้นอยู่กับว่าผู้จัดการขึ้นอยู่กับพี่อว่าจะเดินเช็คโรคหลังจากนี้ทุกต้นแบบละเอียดไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ อ่า
ถ้าไม่ละเอียดอาจจะเจอวิกฤตแบบที่สองก็ได้
ครับ ใช่ ใช่ครับอ่าผมขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
นะ อ่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่บุคลากรด้วย
ใช่
คนด้วย
โอ้ยอันนี้สำคัญ
ครับ สำคัญครับ
สำคัญมากสำคัญมาก แนวทางของของเกษตรปัจจัยแนวทางของพี่เจ
ครับ
นะครับ ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้
ครับ
เป้าหมายก็คือทำให้บุคลากร
ครับ
เก่งและก็รู้เทียบเท่าพี่เจ
ใช่ครับ ใช่ครับให้เขาเรียนเรียนรู้ด้วยเรียนรู้ไปด้วยกันครับใช่ครับ
ครับ เรียนรู้ด้วย อืม
ก็เนี่ยครับก็คือถ้าถ้าอย่างสมมุติว่าเข้ามาเนี่ยถ้าคนไม่รู้เลย
ครับ ครับ
คือแนะนำไปอะไรก็แล้วแต่แต่เขาถ้าเขาไม่รู้เขาไม่ไม่สนใจหรือไม่อะไรก็
อ่ะ ครับ
ไม่ผลก็ไม่เกิด
ผลลัพธ์ก็ออกมาไม่ค่อยดี
ใช่ผลลัพธ์ใช่ครับผลลัพธ์ออกมาไม่ค่อยดี
แล้วเดินตามเส้นทางเดียวกันแบบ
ใช่ครับ
งงๆไม่รู้เรื่อง
ใช่ใช่ครับใช่
นะถ้าคุยถึงเรื่องแมลง
ครับ
คนงานคนสวนต้องรู้
ใช่ใช่
ว่าแมลงตัวนี้เป็นแบบไหนเพี้ยตัวนี้เป็นแบบไหน
อ่าใช่ครับ ใช่ครับต้องสังเกต
อ่าถ้าคุยถึงเรื่องโรค
ครับ
ก็ต้องแยกแยะให้ออก
ก็ต้องใช่ครับ
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นแนวทางของเกษตรปัจจัยเป็นแนวทางของพี่เจ
ความใส่ใจครับ
อ่าใส่ใจใส่ใจแล้วก็ต้องเข้าใจที่มาที่ไปด้วย
ครับความใส่ใจใช่ครับ ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะครบถ้วนหรือ
พาไปดูใบใกล้ๆหนะครับ
อ๋อได้ครับอ่ะไปดูใบใกล้ๆกันครับ
อ่ะมา นะครับ
อันนี้หลังจากที่ฟื้นฟูแล้ว
โอ้ยคนละเรื่องเลยครับ
เป็นใบชุดเดียวที่ ที่โผล่มาใหม่นะครับใบชุดเก่าเนี่ยมีมีน้อยมากอ่ะ เอางี้แล้วกันใบชุดเก่าจริงๆเนี่ยจะเหลืองนะครับ
แทบจะเหลือแต่กิ่งอยู่แล้วนะตอนแรก
อ่า น้อยมากแล้วอันนี้ใบชุดใหม่เห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ใบชุดใหม่ออกมา
อืม
แน่นอนรอเข้าสีเพราะว่ายังเพฉลาดอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นใบชุดเก่ามีมีน้อยนิดนะครับเนี่ยใบชุดเก่านะครับมีแค่นี้พยายามอยู่นะครับ
พยายาม
พยายามจะอยู่ให้ได้นะใบชุดใหม่ออกมาโอเคนะครับก็ได้ใบ ค่อนข้างดีตรงตามสเปค สายพันธุ์ของหมอนละนะครับ
กระจุย
ครับ
อ่าทีนี้อยากจะให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายต้นเนี่ยจะเป็นไปในแนวทางเดียวกันอย่างต้นนี้นะครับใบเหลือง นะฮะ เล็กแต่ตอนนี้ ออกมาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เกณฑ์มาตรฐานสีได้ทุกสิ่งได้ เออนี่ผมประทับใจมากพี่เจ
ครับ
เราเข้ามาดูวันนั้นเนี่ยคือ แม่ เจ้าของเขานี่ก็ใจสู้เหมือนกันเนาะ
ครับใจสู้จริงครับ
นะใจสู้สู้ก็ขวานขวายหาแนวทางนะครับ
ครับ
จนได้มาเจอแนวทางของเกษตรเปิดใจนะครับอ่าก็คิดว่าใช่ตกลงใจให้ให้พี่เจ
ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่าได้อธิบายแนวทางนะครับให้พี่เจได้เป็นที่ปรึกษาเอางี้แล้วกันเนาะนะครับผมก็ดีใจนะ
ครับ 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 ครับ
นะครับแอบดีใจแล้วก็เห็นผลงานที่พี่เจได้ ดูแลออกมาแบบนี้ผมยกนิ้วให้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ยกนิ้วให้เลย แล้วต้องยกนิ้วให้ผู้จัดการด้วย
ใช่ครับ
นะยกนิ้วอย่างนี้เลย
ใช่ครับผู้จัดการนี้ต้องสุดยอด
ผู้จัดการนี่นี่ผู้จัดการนะครับ ไม่เข้ากล้องนะไม่เข้ากล้อง
<laughs> พี่อ๋อครับไม่เข้ากล้อง
แต่จริงๆเนี่ยคือ
ครับ
เบื้องหลัง
ใช่ครับ
เบื้องหลังหลังบ้านเขาดีอะไม่รู้อะนะครับต้องยกให้อย่างนั้นนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะมีสาระข้อมูลเยอะแยะมากมายจากสวนที่จะพังละนะฮะ
ครับ
จะกลายมาเป็นสวนที่ปังในอนาคต
ครับ
นะครับแล้วมาลุ้นนะครับแล้วก็มาสร้างผลผลิตกันต่อ
ครับ
แล้วรอบต่อไปเราจะมาติดตามกัน
ใช่ครับครับ
ทุกครั้ง ครับ โอเควันนี้ผมกับพี่เจนะครับทั้งผู้จัดการแล้วก็
ครับ
ทีมงาน
น้องๆทีมงานครับผม
ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีผู้จัดการอีกคนหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>